สวัสดีครับ พบกับ Superbike Podcast กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 จุดเด่นใหม่ใน MV Agusta Brutale 1000RR 2021 กันครับ เรียกได้ว่าเป็นทีของรุ่นใหญ่กันบ้างนะครับ หลังจากที่ MV Agusta ได้ทยอยอัปเดตปรับปรุงโมเดลระดับกลางพิกัด 800 cc ให้รองรับมาตรฐาน Euro 5 กันไปแล้ว แน่นอนว่าเจ้า Brutale 1000RR 2021 ม้าศึกสายพันธุ์โหดคันนี้ก็ต้องถูกปรับให้รับ Euro 5 เช่นกัน แต่ไม่ใช่แค่เพียงเท่านั้น ยังมีอีกหลายจุดที่ปรับปรุงกันมาใหม่ มีอะไรบ้างไปรับฟังรับชมกันเลยครับผมจุดเด่นแรกนะครับคือแรงไม่ตกแม้ต้องเจอ Euro 5 นะครับเครื่องยนต์ของเจ้า Brutale 1000RR ยังคงเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงขนาด 998 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำเช่นเดิมนะครับเพียงแต่มีการปรับปรุงชิ้นส่วนภายในให้มีแรงเสียดทานในระบบน้อยลง มีการใช้ก้านสูบและวาล์วทำจากไทเทเนียม ปรับเปลี่ยนโปรไฟล์ของ camshaft ใหม่ เลือกใช้วาล์วไกด์แบบ sinter เคลือบกระทุ้งวาล์วด้วยเทคโนโลยี DLC ลดแรงเสียดทานและเพิ่มความทนทาน ปรับเปลี่ยนชุดเกียร์ขับเคลื่อนใหม่ให้ลดแรงเสียดทานและทนทานมากขึ้น ปรับเปลี่ยนดีไซน์ของท่อไอเสียใหม่เพื่อให้ผ่าน Euro 5 แต่ยังคงเสียงที่ดุดันเอาไว้ และทั้งหมดนี้ทำให้ผ่าน Euro 5 ได้แบบที่กำลังไม่ตกลง โดยยังคงให้แรงม้าสูงสุดที่ 208 แรงม้าที่ 13,000 รอบ และแรงบิดสูงสุดที่ 116.5 นิวตันเมตรที่ 11,000 รอบ ซึ่งช่วยให้แรงทะลุ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้สบายๆ จุดเด่นต่อมาก็คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ทันสมัยเต็มขั้น แน่นอนว่าเจ้าม้าศึกพันโหดคันนี้เป็นรถระดับหัวแถว ดังนั้นก็เลยจะต้องมีระบบประมวลผลแรงเฉื่อยหรือ IMU ที่ทำงานพร้อมเซ็นเซอร์วัดแรงเฉื่อยเพื่อให้ตัวประมวลผลรับรู้ว่ารถอยู่ในสถานะใดแบบเรียลไทม์ซึ่งจะช่วยให้ ECU สั่งการเครื่องยนต์ได้ละเอียดและแม่นยำมากขึ้น ซึ่งระบบนี้เป็นของที่ขาดไม่ได้แล้วสำหรับรถระดับเรือธงในตอนนี้ นอกจากนี้ตัวรถยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยเหลือในการขับขี่และความปลอดภัยอีกมากมาย อาทิระบบเบรก ABS แบบใช้งานในโค้งได้พร้อมระบบป้องกันล้อหลังลอยตัว ระบบ Traction Control ระบบป้องกันล้อลอยตัว ระบบ Cruise Control ระบบช่วยออกตัว ระบบกันสะเทือนปรับไฟฟ้า Quick Shifter แบบ 2 ทาง หน้าจอแสดงผลสีแบบ TFT พร้อมระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและใช้งานผ่าน MV Lite App ซึ่งแอปนี้นะครับก็จะช่วยให้ตั้งค่าระบบต่างๆได้ง่าย ดูข้อมูลต่างๆของตัวรถไปจนถึงระบบนำทางแบบ Turn by Turn ได้นะครับ จุดเด่นข้อที่ 3 มีแชสซีปรับปรุงใหม่ที่ขี่ง่ายและสบายมากขึ้นนะครับ โดยทางค่ายมีการปรับปรุงแชสซีในเชิงโครงสร้างใหม่เล็กน้อยนะครับ แต่ก็ช่วยให้ขับขี่ได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับขี่ในทางแคบๆ หรือว่าถนนที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ ซึ่งเดิมทีในส่วนของช่วงล่างก็จะโดดเด่นอยู่แล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของการซับแรงสะเทือน ระบบเบรกที่ยอดเยี่ยมระดับแนวหน้า และล้อฟอสน้ำหนักเบาครับ จุดเด่นข้อที่ 4 นะครับ มีการปรับปรุงดีไซน์พักเท้าใหม่นะครับสำหรับโมเดล 2021 นี้นะครับ จะมีการดีไซน์พักเท้าเสียใหม่ ตอนนี้กลายเป็นพักเท้าแบบฟอสที่ออกแบบมาให้ตัวพักเท้ามี grip ที่ดีขึ้นหรือไม่ลื่นนั่นเอง ซึ่งทำให้สามารถถ่ายน้ำหนักรถจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเวลาเข้าโค้งได้มั่นคงเท้าไม่ลื่นนั่นเองครับผม และจุดเด่นสุดท้ายจุดเด่นที่ 5 นะครับ คือมีการปรับปรุงสีสันใหม่ลงตัวดีกว่าเดิมนะครับ โดยในโมเดล 2021 นะครับยังคงมี 2 เฉดสีเช่นเดิมนะครับคือสีแดงตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกเข้มแบบด้านนะครับและสีเทาเมทัลลิกด้านตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกเข้มแบบด้านและไฮไลท์ด้วยสีเหลืองฟลูออเรสเซนต์นะครับเพียงแต่จะมีการปรับปรุงสีสันในบางจุดให้ลงตัวกว่าเดิมนะครับโดยจุดที่สังเกตได้ง่ายที่สุดคือบริเวณวิงเล็ตข้างแผงหม้อน้ำนะครับที่ตอนนี้ถูกทำไฮไลท์ด้วยสีประจำตัวรถนะครับและบริเวณการ์ดบัง cat ของท่อก็ถูกทำสีดำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมและทั้งหมดนี้คือ 5 จุดเด่นใหม่ของ MV Agusta Brutale 1000RR 2021 ที่ทางเรา SuperBike Thailand ได้รวบรวมมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันครับ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน SuperBike Thailand ผมก็อยากจะให้ผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะครับ รวมถึงสามารถเข้าไปติดตามพวกเราผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage นะครับ Instagram Twitter หรือว่า TikTok นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ